สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆร่วมกันครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาพบกับพระพิมพ์ดินเผากรุฟ้าแดดสงยางอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า สมัยทวาราวดีนะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลากหลายพิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์ใหญ่อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับจะมีพิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์กลีบบัวหรือพิมพ์หลังกุ้ง พิมพ์ปกโพแล้วก็พระแผงนะครับผมแต่พระพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือพระพิมพ์ใหญ่อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะมีขนาดฐานความกว้างอยู่ที่ห้านิ้วนะครับผมส่วนสูงอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผมซึ่งมีขนาดกำลังพอเหมาะที่จะใส่กรอบสำหรับตั้งกราบไหว้บูชานะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดแล้วก็พุทธลักษณะจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาดู พระพิมพ์ใหญ่นะครับผมกรุเมืองฟ้าแดดสงยางอำเภอกมลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับผมพุทธศิลปะแบบทวารวดีผสมผสานกับเชิงช่างท้องถิ่นนะครับผมจะไม่เป็นทวารวดีจัดแบบ ศิลปะปาละอินเดียแท้เหมือนกับกรุกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมอันนี้หุ่นจะเพรียวกว่านะครับผมทางกรุกันทรวิชัยอำเภอสารคามนี้เขาจะเป็นอินเดียเกือบจะบริสุทธิ์นะครับก็คือจะมีความล่ำสันขององค์พระแต่ว่าของกรุฟ้าแดดสงยางนี่องค์พระจะเริ่มเพรียวแล้วนะครับผม นะฮะแต่ว่าดีเทลรายละเอียดนี่ก็ มีคล้ายๆกันนะครับผมก็จะเป็น พระพุทธนะครับผมในลักษณะนั่งสมาธิบนบัลลังก์กลีบบัวสองชั้นนะครับ พระพักตร์นี่จะเป็นทรงไข่นะครับผมพระศกก้นหอยนะครับผมรองรับพระเกศเป็นพระเกศแบบบัวตูมนะครับแล้วก็พระโขนงเนี่ยปีกกาคล้ายๆกับศิลปะขอมแต่ศิลปะขอมจะเป็น ศิลปะในยุคหลัง ซึ่งก็ได้รับการคลี่คลายมาจาก ศิลปะทวาราวดีเหมือนกันนะครับผมคล้ายๆกับเป็นการ กลืนศิลปะวัฒนธรรมนะครับผมมีการผสมผสานกันนะฮะจะเห็นได้ว่าพระ ของในยุคลพบุรีหรือว่ายุคขอมเนี่ยครับผมบางท้องถิ่นบางที่น่าจะเป็นแบบพระพุทธของทวาราวดีเลยนะครับผมแต่ว่าศิลปะประกอบจะเป็นแบบขอมนะครับผมก็คล้ายๆกับว่ามีการผสมผสาน มีการ ฟีดกันระหว่าง ศิลป์ทวาราวดีที่มีมาก่อนนะครับผมกับ การแผ่ขยายอำนาจของราชอาณาจักรขอมมาในแผ่นดินอุษาคเนย์ในแผ่นดินของเมืองไทยนะครับผมนี่ฮะ พระพักตร์รูปไข่นะครับผมพระกันยาวเกือบจรดบ่านะครับ พระหนุเป็นสองชั้นนะครับผมแต่อันนี้จะไม่ชัดเจนมากนะครับผมว่ากันว่าที่ พิมพ์ที่ชัดเจนไม่ ไม่ไม่ไม่พรุนมากขนาดนี้ฮะพิมพ์ที่ชัดเจนเนี่ยครับผมที่พระนราชนะครับผมจะปรากฏเป็นอุณาโลมตรงกลางพระนราชด้วยนะครับผม นี่ฮะพระโอษฐ์แย้มสวนเล็กน้อยนะครับผมนี่ฮะ บริเวณพระศอนี่ก็จะมี ขีดเส้นพระศอนะครับผม สองถึงสาม ชั้น นี่ฮะองค์พระจะเพรียวแล้วนะครับผมถ้าเป็น พระกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมจะมีความล่ำสันนะครับอันนี้จะเริ่มสะโอดสะองเริ่มเพรียวแล้วนะครับผม เปิดห่มจีวร แบบ แบบเปิดนะครับผมคล้ายๆกับ อังสะนะครับผมก็คือเปิดไหล่ขวานะครับผมทาง ซ้ายมือเรานะครับผมนี่ฮะ จะเปิดนะเห็นเป็นเส้น ลงมานะครับผมจีวรที่พาดนะครับผมจะอยู่ประมาณพระนาภีนะครับผมหรือว่าตรงท้องนะครับผม มือวางประสานกันนะครับผมขัดสมาธิราบแต่ถ้าเป็นของทางกุกันทรวิชัยจะเป็นสมาธิเพชรแบบมหายานนะครับผมสมาธิราบนี่โดยมากแล้วก็จะเป็น ทาง พุทธหินยานนะครับผมแต่ว่านักวิชาการหลายคนก็ยังลงความเห็นว่าเป็นพุทธมหายานเหมือนกันนะครับ ก็สุดแท้แต่นะครับผมนะฮะแต่ศิลปะก็คลี่คลาย ศิลปะประกอบนะครับผมที่บอกว่าคล้ายๆกับทางกุกันทรวิชัยก็คือประภามณฑลรอบพระวรกายแล้วก็ รอบพระเศียรนะครับผมก็จะเป็นลายกนกแบบคล้ายๆกับเปลวเพลิงนะครับผม อันนี้จะถี่หน่อยนะครับนี่ฮะ มาดูด้านหลังด้านหลังโดยมากก็จะ เป็นด้านหลังเรียบนะครับผม องค์นี้ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอาจจะเป็นพระที่ ซ่อมมานะครับผมอันนี้จะเป็นซ่อมแบบเก่านะครับผมเจ้าของเดิมท่านเอา กาวติดนะครับแล้วก็จะเห็นร่องรอยของกาวของวัสดุเชื่อมอย่างชัดเจนนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ในการซ่อมสมัยใหม่นี้จะเนียนกว่านี้แต่บางครั้งนี่ก็ทำให้นักสะสมรู้สึกเสียความรู้สึกตรงที่ว่ามารู้ภายหลังว่าเป็นพระซ่อมนี่แหละแต่ว่าข้อดีของการซ่อมแบบเก่านี่เราเห็นรอยซ่อมอย่างชัดเจนเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ไม่ชอบหรือว่ามองเห็นว่ามันเป็นความไม่สวยนี่ก็สามารถที่จะ ไปแต่งนะครับผมแล้วก็ให้ช่างในปัจจุบันนี้เชื่อมต่อได้แบบเนียนๆเนียนมากกว่านี้ครับแต่ สำหรับส่วนตัวผมผมชอบแบบนี้นะฮะเพราะว่า เห็นร่องรอยของการแตกหักชำรุดหรือว่าร่องรอยการซ่อมค่อนข้างดีชัดเจนนะครับผมพระนี่ก็ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะ แตกหักชำรุดหรือว่า สมบูรณ์ครบทุกชิ้นส่วนหรือไม่มีการหักซ่อมเลยนะครับผมมูลค่าพระในปัจจุบันการเปลี่ยนมือสะสมนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่า พระมีจำนวนอยู่ไม่มากนะครับ ใน ที่ พบในครั้งนั้นนะครับผมที่มีการขุดพบที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนมือมูลค่าในการเก็บสะสมค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแทบจะเลือกไม่ได้เลย ว่า ควรจะเก็บพระที่สมบูรณ์เท่านั้นนะฮะถ้าหลุดออกมาหรือมีใคร แบ่ง ให้สำหรับคนที่อยากเก็บสะสมหรือว่าอยากศึกษาต่อไปนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่งนะครับผมมูลค่า เช่าหาการเปลี่ยนมือเท่าที่ผมสอบถามดูนี่องค์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยครับผมก็ แสนกว่าๆหรืออาจจะ สองสาม แสนนะครับผมถ้ามีความสวยมากๆแม้แต่ในหักองค์ที่หักซ่อมแต่ชิ้นส่วนครบแบบนี้ฮะแบบหักซ่อมสองชิ้นอย่างเงี้ยครับผมมูลค่าก็ หลักหมื่นปลายนะครับผมถึงแสนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่ฮะพุทธศิลปะนี่ ถึงแม้จะมีการผสมผสานกับ ช่างศิลป์ท้องถิ่นนะครับผมที่คลี่คลายออกมาเป็นแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ก็ ความเป็นทวารวดีนะครับผมค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมถ้าใครที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพุทธศิลป์ในยุคต่างๆของ พระพุทธรูปนะครับผมก็สามารถแยกแยะออกได้นะครับ นี่ฮะสวยงามครับ ถึงองค์นี้จะหักซ่อมนี่ก็ถือว่า ความหายากในปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มาที่จะพบองค์จริงได้แบบง่ายๆนะครับผมของปลอมทำเลียนแบบก็ค่อนข้างที่เยอะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมฐานความกว้างของฐานเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะครับผมจากซ้ายไปขวาส่วน ความสูงเนี่ยครับผมจากด้านล่างจรดขอบด้านบนนี่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผมอาจมีการลดหย่อนบ้างเล็กน้อยนะครับผมส่วนความหนาขององค์พระนี่จะมี แบบที่หนามากนะครับผมแล้วก็หนาปานกลางนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นหนาปานกลางแล้วก็จะมีแบบที่บางกว่านี้นะครับ ที่นิยมก็คือแบบกลางแบบนี้แหละครับผม เพราะว่าจะมี ความพอเหมาะพอดีเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของความ balance ขนาดขององค์พระด้วยนะครับผม บางมากไปก็แตกหักชำรุดง่ายครับผมหนาเกินไปก็อาจจะ เทอะทะนะครับผมแล้วก็ไม่สมดุลนะครับ ความหนาแบบระดับกลางๆขนาดนี้นะครับผมเป็นขนาดที่พอเหมาะแล้วก็นิยมกันนะครับผมแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ไม่ว่าจะหนาจะบางนี้ล้วนแล้วแต่ หายากทั้งสิ้นนะครับผม นะฮะ เป็นพระ ศิลปะทวาราวดีที่หายากแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับผมใน ในระดับสูงนะครับผมแล้วก็เป็นที่รู้จักมานานแล้วนะครับ พระกรุทวาราวดีที่พบในอีสานนะครับก็ มีอยู่ไม่มากนะครับผมถ้าเอาเฉพาะที่เป็นเมืองทวาราวดีโบราณนี่มีอยู่เยอะนะครับผมแต่ว่าเมืองโบราณที่พบพระเครื่องด้วยนะครับผมก็ในอีสานนี่มีไม่กี่กรุนะครับผมก็จะมีอยู่ที่ กรุพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนนะครับผม ที่ปางกู่สันตรัตน์นะครับผมอยู่ที่ นาเชือกนาดูนนะครับผมสารคามเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อำเภอกันทรวิชัยนะครับแล้วก็ที่ กรุเมืองไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมีที่โนนสูงนะครับผมกรุ บ้านบิงนะครับ ทางกรุบ้านบิงนี่พุทธลักษณะของพระนาคปกที่ขุดพบที่บ้านบิง โนนสูงนครราชสีมานี่ครับผมก็ลักษณะคล้ายๆกับปกเมืองไพรเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับผมพุทธคุณนี่ เป็นไปในทาง อยู่ยงคงกระพันนะครับผม ตามแบบลักษณะของพระสมัยโบราณแต่พระ กุที่พบทางอีสานโดยมากแล้ว มีขนาดค่อนข้างเขื่องนะครับผม ยิ่งเป็น ในยุคของทวาราวดีด้วยแล้วนะครับผมพระองค์เล็กๆพบเห็น ยากมากนะครับผมโดยมากก็จะเป็นพระใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระทวาราวดีนะครับผมก็สามารถย้อน คลิปกลับไปดู อันเก่าๆนะครับผมที่ผมได้นำเสนอไว้ไม่ว่าจะเป็นกุเขาหินกิ้งอำเภอชัยบาดาลจังหวัด ลพบุรีนะครับผมหรือว่ากรุวัดกลางจังหวัดนครปฐมที่เป็นพระทวาราวดีที่มีขนาดใหญ่นี้นะครับผมหลายๆท่านก็จะจดจำพระที่พระกรุที่มีขนาดเล็กซะมากกว่านะครับผมอันนี้จะเป็นพระขนาดใหญ่ ต่อไปนี้ก็ ถือได้ว่า อาจจะเป็นพุทธศิลปะที่ได้รับความนิยมในระดับสากลนะครับผม สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ